สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนเพ็ชรไพรินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำไข่เค็มกันนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะใช้ถนอมอาหารไว้เก็บกินนานๆนั่นเองนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ1ลิตรครึ่งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเติมเกลือลงไปนะคะ และหลังจากที่น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เราจะใช้ช้อนแกงแบบนี้นะคะ ตักเกลือใส่ลงไป ใช้ประมาณ 8 ช้อนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็คนจนกว่าเกลือจะละลายหมดนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พักเอาไว้ให้เย็นนะคะ และในระหว่างที่เรารอให้น้ำเย็น เราก็มาเตรียมไข่กันเลยจ้า เดี๋ยวเรานำไข่มาทำความสะอาดกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะทำการดอง เราจะต้องล้างเปลือกไข่ให้สะอาดก่อน ล้างให้เปลือกไข่สะอาด แล้วก็จะใส่ไว้ในตะกร้าตะแกรงเพื่อให้ไข่แห้งหลังจากล้างไข่สะอาดแล้วนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้ง หรือจะหาผ้ามาเช็ดก็ได้นะคะ เมื่อไข่แห้งดีแล้ว ก็จัดเรียงใส่โหลได้เลยนะคะและในโหลใบนี้ จุไข่ได้ถึง 38 ฟองเลยจ้า และหลังจากน้ำเย็นแล้วก็เทใส่ลงไปค่ะ น้ำท่วมพอดี แล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาให้สนิทแล้วเราจะทิ้งเอาไว้ประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ แล้วเรามา ตามดูกันตอนต่อไปนะคะ และตอนนี้นะคะไข่ของเรา ดองมาครบ 2 อาทิตย์พอดีเลยนะคะ เราจะทดลองเอาไปทอดเป็นไข่ดาว และก็จะลองต้มดูนะคะว่าความเค็มระดับไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะเค็ม 14 วันของเรา จะเป็นยังไง ไข่แดงสวยมาก เสร็จแล้วนะคะ ไข่ดาวจากไข่เค็มของเรา เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะว่า ไข่เค็ม 2 อาทิตย์หรือ 14 วันของเรา มันจะเค็มแค่ไหน ไข่ขาวเค็มแล้วค่ะ ส่วนไข่แดง จริงๆแล้วเราว่า 2 อาทิตย์กำลังดีนะสำหรับเรา ทีนี้เราจะมาดูไข่เค็มที่เราต้มแล้ว มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราลองชิมดูนะคะ ไข่เค็มมันๆอ่ะ ไข่แดงมัน พอแล้วนะคะสำหรับเราเราคิดว่าเค็มแค่นี้พอแล้วส่วนใครที่ชอบเค็มมากกว่านี้ก็ สักประมาณ 20 วันนะคะ ก็สามารถเอามา ต้มเก็บไว้ได้เลยนะคะ และนี่ก็คือไข่เค็ม 2 อาทิตย์หรือ 14 วันของเรา เราจะขอ ดองแค่ 14 วันแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปต้มไข่เค็มเก็บไว้กินกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ หากชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเราจะมาทอดเป็นไข่ดาวนะคะ 10 วันกำลังดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นไข่ดาวจะเค็ม ไปนิดนึง แต่สำหรับเป็นต้มแบบนี้นะคะ 2 อาทิตย์กำลังดีค่ะ